สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐนัยพร นันเปียนะคะ รหัสนักศึกษา หก สี่ สี่ เอ็น สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า ค่ะ อยู่ชั้นปีที่ สี่ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องการพยาบาลเด็กที่มีปัญหาโรคติดเชื้อนะคะ ค่ะ การพยาบาลเด็กนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคติดเชื้อที่ป้องกันด้วยวัคซีน ก็คือหนึ่งนะคะ ก็จะมีโรคหัด โรคหัดนะคะ ก็คือโรคติดต่อที่เกิดจากเชื้อไวรัส พบมากในช่วง แปด เดือนถึง ห้า ปี เด็กอายุต่ำกว่า หกถึงแปด เดือน มักไม่พบ เพราะได้รับภูมิคุ้มกันจากมารดาตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ยกเว้นในรายที่มารดายังไม่เคยเป็นหัดมาก่อน มักพบพบระบาดในฤดูหนาว สาเหตุเกิดจาก โมบิลิสไวรัส เมเซไวรัส เชื้อไวรัสนี้จะอยู่ในจมูกและลำคอของผู้ป่วย แพร่กระจายเชื้อโดยการสัมผัสน้ำมูก น้ำลาย หรือเสมหะ เมื่อเชื้อเข้าสู่ร่างกายเด็กจะมีผื่นพยาธิสภาพ เมื่อเข้าสู่เมื่อเชื้อเข้าสู่ร่างกายในระยะแรก เชื้อหัดจะไปอยู่ในเยื่อบุบุโพรงจมูกหรือเยื่อบุตา หลังจากนั้นจะลุกลามเข้าสู่ต่อมน้ำเหลืองบริเวณใกล้เคียงและเข้าสู่กระแสเลือด ทำให้เกิดพยาธิสภาพได้ทั่วร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณผิวหนัง เยื่อบุตาและเยื่อเมือกของช่องคอ หลอดลม และระบบทางเดินอาหาร อาการและอาการแสดง หนึ่ง ระยะก่อนผื่นขึ้น มีไข้ สามถึงห้า วัน มีน้ำมูกไหล ไอ หน้าแดง ตาแดง ตรวจพบตุ่มขาวขอบแดง สอง ระยะออกผื่น หลังจากเริ่มมีอาการประมาณวันที่ สี่ถึงห้า จะเริ่มมีเม็ดผื่นผื่นแดงแดงขึ้นร่วมกันเป็นกลุ่มที่บริเวณหลังใบหู ไรผมที่หน้าผาก ต้นคอ ผู้ป่วยจะมีอาการไข้สูงมาก ตาแดงจัด น้ำตาไหล ตรวจพบต่อมน้ำเหลืองที่หลังใบหูและท้ายทอยโต สาม ระยะฟื้นตัว ผื่นขึ้นเต็มที่แล้ว ไข้จะลดลงภายใน หนึ่งถึงสอง วัน ผื่นจะมีสีแดงคล้ำหรือสีน้ำตาล การวินิจฉัย อาการที่ตรวจพบ ลักษณะของผื่น และคอร์ติโซปอน ภาวะแทรกซ้อนส่วนใหญ่พบเด็กอายุน้อยกว่า ห้า ปี เช่น ปอดอักเสบ สมองอักเสบ จมูกอักเสบ อุจจาระร่วง การรักษาประคับประคองตามอาการ การป้องกันฉีดวัคซีน เอ็ม เอ็ม อาร์ หรือ เมซิลวัคซีน เพื่อป้องกันเมื่ออายุ เก้าถึงสิบสอง เดือน หัดเยอรมัน คือโรคติดต่อจากเชื้อไวรัส มีการออกผื่นคล้ายหัด แต่มีอาการรุนแรงน้อยกว่า มักพบในเด็กโต สาเหตุเชื้อรูเบลลาไวรัส เชื้อจะอยู่ในจมูก ลำคอ ในเลือดของผู้ป่วย สามารถแพร่กระจายเชื้อไปทางเสมหะ น้ำลาย เลือด อุจจาระ และปัสสาวะของผู้ป่วย ติดต่อทั้งทางตรงหรือการสัมผัสและทางอ้อม พยาธิ เชื้อเข้าสู่ร่างกาย เชื้อจะเจริญและแบ่งตัวบริเวณเยื่อบุของลำคอ และกระจายตัวไปที่ต่อมน้ำเหลืองข้างเคียง เชื้อแบ่งตัวอีกครั้งบริเวณเยื่อบุทางเดินหายใจ และเข้าสู่กระแสโลหิตไปทั่วร่างกาย อาการและอาการแสดง หนึ่ง อาการนำ เด็กเล็กไม่มีไข้ พบอาการเมื่อมีผื่นขึ้นต่อมน้ำเหลืองโตบริเวณหลังหู อาการผื่น ผื่นขึ้นที่หน้าก่อน และกระจายไปตามคอ ลำตัว แขน ขา ผื่นแดงเล็กๆ กระจัดกระจายแยกกัน วินิจฉัย ลักษณะของผื่น อาการและอาการแสดงที่ตรวจพบ ร่วมกับประวัติการได้รับวัคซีนที่ชัดเจน ภาวะแทรกซ้อน เด็กเล็กพบได้น้อย เด็กโต และผู้ใหญ่พบได้มาก การรักษาประคับประคองตามอาการ การป้องกันฉีดวัคซีน เอ็ม เอ็ม อาร์ หรือรูเบลลาวัคซีนเพื่อป้องกันอายุ เก้าถึงสิบสอง เดือน สุกใส ก็คือสาเหตุเชื้อวาริเซลลาไวรัสติดต่อไปยังบุคคลอื่นได้โดยการสัมผัส การแพร่กระจายของละอองฝอยของน้ำมูกและเสมหะจากจมูกและลำคอในอากาศเมื่อได้รับโดยทางอ้อม พยาธิ ร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันซึ่งสามารถป้องกันโรคจากการติดเชื้อครั้งใหม่ได้ แต่ไม่สามารถกำจัดเชื้อให้หมดไปจากร่างกายได้ ถ้าหากร่างกายมีการกดภูมิคุ้มกันหรือภูมิคุ้มกันบกพร่อง อาการและอาการแสดง หลังได้รับเชื้อ และผ่านระยะฟักตัวของโรคประมาณ สิบถึงยี่สิบเอ็ด วัน ประมาณครึ่งหนึ่งของเด็กที่ติดเชื้อจะมีอาการนำเช่น ไข้ต่ำๆ เบื่ออาหาร ปวดศีรษะ การวินิจฉัยจากประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยโรคสุกใสหรือโรคงูสวัดร่วมกับอาการและอาการแสดงที่ตรวจพบ และผลตรวจทางห้องปฏิบัติการ อาจจะพบไวรัสเซลล์ต่ำ การรักษา รักษาตามอาการ ลดไข้ บรรเทาปวด และให้ยายับยั้งการเพิ่มของไวรัส การป้องกันไม่แนะนำให้เด็กฉีดวัคซีนชนิดนี้ในเด็กเล็ก เพราะเด็กเล็กที่เป็นแล้วสามารถหายได้เองได้ มีภูมิคุ้มกันไม่กลับมาเป็นอีก ปัจจุบันแนะนำให้ฉีดวัคซีน ความสุกใสในเด็กโตและผู้ใหญ่จะมีอาการแทรกซ้อนที่รุนแรงกว่าเด็กเล็ก คางทูม สาเหตุ เชื้อไวรัสอยู่ในน้ำลาย น้ำไขสันหลัง เลือด ปัสสาวะของผู้ป่วย ติดต่อได้ทางตรง คือการไอ จาม หายใจรดกันทางอ้อม โดยการสัมผัสสิ่งสิ่งปนเปื้อนและทางอากาศ พยาธิเชื้อเข้าสู่ร่างกายทางจมูกหรือปาก เชื้อแบ่งตัวในทางเดินหายใจส่วนบนและต่อมน้ำเหลือง จากนั้นเชื้อจะแพร่ไปสู่เนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย อาการและอาการแสดงส่วนใหญ่ไม่แสดงอาการ อาการที่สำคัญคือหลังมีไข้ปวดศีรษะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะมีอาการปวดบริเวณขากรรไกร จากนั้นต่อมน้ำลายหน้าหูจะบวมโต คลำได้ และมีอาการกดเจ็บ การวินิจฉัย การตรวจร่างกาย อาการและอาการแสดงของต่อมน้ำลายอักเสบ และอาจจะมีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยคางทูมภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ ภาวะแทรกซ้อน หนึ่ง เยื่อหุ้มสมองอักเสบ สอง อัณฑะอักเสบ สาม รังไข่อักเสบ สี่ ตับอ่อนอักเสบ การป้องกันฉีดวัคซีน เอ็ม เอ็ม อาร์ เพื่อป้องกันอายุ เก้าถึงสิบสอง เดือน ห้า วัณโรค คือโรคติดต่อติดเชื้อที่จากเชื้อแบคทีเรียทำให้มีการอักเสบของปอด อาการและอาการแสดงวัณโรคปอด ไข้ต่ำๆ อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร น้ำหนักลด ไอเรื้อรัง อาจจะมีมูกเลือดปน วัณโรคต่อมน้ำเหลือง มีไข้ต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้ คอ ขาหนีบ วัณโรคเยื่อหุ้มสมอง ไข้ ปวดศีรษะ อาเจียน เนื่องจากความดันในกะโหลกศีรษะสูง คอแข็ง วัณโรคของกระดูกและข้อ ปวดบริเวณกระดูกและข้อ ข้อบวม การวินิจฉัยจากข้อมูลซักประวัติ การสัมผัสโรค การได้รับวัคซีน การตรวจร่างกาย และผลจากห้องปฏิบัติการ หนึ่งก็คือ Tuberculin test สอง การตรวจเพาะเชื้อ สาม การถ่ายภาพรังสีทรวงอกอาจจะพบในปอด การป้องกันจะเป็นวัคซีน บี ซี จี และการและหลีกเลี่ยงการสัมผัสเชื้อจากบุคคลที่เจ็บป่วย โดยการหายใจเอาอากาศที่มีเชื้อวัณโรคเข้าร่างกาย หก โปลิโอ สาเหตุเกิดจากการติดเชื้อโปลิโอ เกิดจากการติดเชื้อไวรัสโปลิโอ ในกลุ่มเอนเทอโรไวรัส เช่นเดียวกับไวรัสที่ก่อโรคมือเท้าปาก โดยเชื้อไวรัสโปลิโอจะมีอยู่ด้วยกันสามชนิดย่อย พยาธิ เชื้อไวรัสโปลิโอเข้าสู่ร่างกายของผู้ไม่มีภูมิต้านทาน เชื้อไวรัสจะเข้าไปเพิ่มจำนวนในบริเวณคอหอยและลำไส้ การติดต่อมีแหล่งรังโรคอยู่ในลำไส้ของคน อาการและอาการแสดง หนึ่ง กลุ่มที่ไม่มีอาการแพร่เชื้อได้ให้ผู้อื่นทางอุจจาระได้อยู่ สอง กลุ่มที่มีอาการเพียงเล็กน้อย มีอาการไม่จำเพาะ มีอาการไข้ต่ำๆ ปวดศีรษะ เจ็บคอ คลื่นไส้อาเจียน กลุ่มที่มีอาการเยื่อหุ้มสมองอักเสบ พบอาการคอแข็ง ปวดศีรษะ ปวดตามกล้ามเนื้อ กลุ่มที่มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง มีอาการเยื่อหุ้มสมองอักเสบ แต่พอหลายวันเริ่มปวดกล้ามเนื้อต่างๆทั่วร่างกายอย่างรุนแรง การป้องกันก็คือจะมีการฉีดวัคซีนแบบหยด วัคซีนแบบฉีด โรคคอตีบสาเหตุเป็นการติดเชื้อแบคทีเรีย โดยเชื้อจะปล่อยสารพิษออกมาทำลายเนื้อเยื่อต่างๆ อาการแล้วก็อาการแสดงก็จะมี หนึ่ง ไข้มักไม่เกิน สามสิบเก้า องศา และอาจจะรู้สึกหนาวสั่น สอง เจ็บคอมาก กลืนลำบากเบื่ออาหาร สาม เด็กโตอาจจะบ่นเจ็บคอ คล้ายอาการคออักเสบ สี่ แผ่นเยื่อสีเทาหรือเหลืองปนเทา ห้า มีอาการคอบวมมากคล้ายคองัว หก มีการอักเสบของกล่องเสียง เจ็ด มีการอักเสบของโพรงจมูก แปด มีอาการทางเดินหายใจ การวินิจฉัย ประวัติอาการสัมผัสโรค การฉีดวัคซีน การตรวจร่างกาย การนำหนองหรือสารคัดหลั่งจากหลังโพรงจมูกหรือจากลำคอไปตรวจย้อมดูเชื้อและเพาะเชื้อ หรืออาจจะมีการตรวจเพิ่มเติมขึ้นอยู่กับอาการของผู้ป่วย การรักษา หนึ่ง จัดให้อยู่ในห้องแยกโรคเพื่อป้องกันแพร่กระจายเชื้อ สอง การรักษาแพทย์ให้ยาต้านพิษคอตีบและให้ยาปฏิชีวนะ สาม เฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนรุนแรงอย่างใกล้ชิด สี่ มีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นแพทย์จะให้การรักษาโรคแทรกซ้อนนั้นๆ ห้า รักษาประคับประคองตามอาการ การพยาบาลเด็กที่มีปัญหาสุขภาพโรคติดเชื้ออื่นๆ สาเหตุเชื้อไวรัสเดงกีมีสี่สายพันธุ์ มีแบบเดงหนึ่ง เดงสอง เดงสาม เดงสี่ โดยเชื้อไวรัสเดงกีสามารถแพร่จากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งได้ โดยมียุงลายเป็นพาหะของโรค อาการและอาการแสดงระยะที่หนึ่ง ระยะไข้ มีไข้สูงเฉียบพลัน ปวดกล้ามเนื้อ หน้าแดง มีจุดเลือดออกหรือมีผื่น ระยะที่สอง ระยะวิกฤต ระยะที่มีการรั่วของพลาสมา ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง มีภาวะการไหลเวียนล้มเหลว เนื่องจากมีการรั่วของพลาสมาออกไปยังช่องปอดและช่องท้องมาก ส่งผลให้การเกิดภาวะช็อกจากการเสียเลือดและน้ำ พร้อมกับที่มีไข้ลดลงอย่างรวดเร็ว เวลาที่เกิดภาวะช็อกจึงขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่มีไข้ ระยะที่สาม ระยะฟื้นตัว เมื่อเข้าสู่ระยะฟื้นตัว ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีอาการดีขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลา สองถึงสาม วัน จะมีความอยากอาหารเพิ่มขึ้น ตรวจพบความดันโลหิตปกติ ชีพจรเต้นช้าและแรงขึ้น ค่าฮีมาโทคริตลดลงจนอยู่ในระดับคงที่ อาจตรวจพบผื่น มีลักษณะเป็นวงกลมสีขาวเล็กๆของผิวหนัง ปกติท่ามกลางผื่นสีแดง การรักษา ไม่มียาต้านไวรัสที่มีฤทธิ์เฉพาะสำหรับเชื้อไข้เลือดออก เป็นการรักษาตามอาการและประคับประคอง โรคเอดส์ในเด็ก สาเหตุติดเชื้อเอชไอวี เชื้อนี้สามารถแพร่กระจายโดยการติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อาการและอาการแสดง หนึ่ง ติดเชื้อไม่ปรากฏอาการ สอง ติดเชื้อปรากฏอาการ สาม ระยะเป็นเอดส์ stage หนึ่ง ไม่มีอาการหรือมีเพียงต่อมน้ำเหลืองโต stage สอง น้ำหนักตัวลดลงปานกลาง น้อยกว่าร้อยละสิบ stage สาม น้ำหนักตัวลดลงมาก มากกว่าร้อยละสิบ stage สี่ อาการเนื่องจากเอชไอวี การวินิจฉัย การตรวจทางไวรัสวิทยา เช่น เอชไอวี พี ซี อาร์ สอง แอนตี้ เอชไอวี ควรตรวจในผู้ป่วยทุกรายที่เกิดจากมารดาติดเชื้อ เอชไอวี เมื่ออายุ สิบแปด เดือน โรคมือเท้าปาก สาเหตุเกิดจากการติดเชื้อไวรัสอินทรู อาการและอาการแสดงตุ่มน้ำใส ปากมือเท้าข้อศอก ระยะการเกิดโรคสองระยะ คือระยะฟักตัวของโรคและระยะเกิดซ้ำ การวินิจฉัยตรวจร่างกายพบรอยโรคจำเพาะที่บริเวณมือเท้าปากร่วมกับมีไข้ อาการและอาการแสดง มีอาการปวดหัว มีไข้สูง คลื่นไส้อาเจียน และปวดเมื่อยตามตัว การรักษา หากไม่มีภาวะแทรกซ้อนหายเองได้ ระยะเวลา เจ็ด วัน รักษาการประคับประคองได้บรรเทาอาการ ภาวะแทรกซ้อน ไข้ คันเนื้อคันตัว และเจ็บปาก การป้องกัน แยกกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นโรคออกจากกลุ่มเพื่อน ในโรงเรียน สถานเลี้ยงเด็ก โดยเน้น Contact Isolation เป็นหลัก ผื่นผ้าอ้อม สาเหตุเกิดจากปัจจัยต่างๆ ได้แก่ การใช้ผ้าอ้อมเปียกและเป็นเวลานาน อาการและอาการแสดง เริ่มจากเป็นผื่นแดงนูนบริเวณที่มีการกดทับหรือเสียดสีกับผ้าอ้อมก่อน การวินิจฉัย การสอบถามและอาการที่พบ การตรวจร่างกาย ตรวจลักษณะผื่น โรคแผลพุพอง สาเหตุเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย อาการและอาการแสดง รอยโรคที่ผิวหนังบริเวณใบหน้าหรือบริเวณแขนขาที่มีแผลเกิดขึ้นอยู่ก่อนแล้ว การวินิจฉัยสอบถามประวัติอาการ ประวัติการเกิดแผล ประวัติสัมผัสโรค จากการตรวจร่างกาย และจากการตรวจดูรอยโรคเป็นสำคัญ ภาวะแทรกซ้อน เด็กเล็กติดเชื้อรุนแรงและเข้าสู่โลหิตง่ายกว่าเด็กโตและผู้ใหญ่ และเสียชีวิตได้ในเวลาต่อมา สอง การติดเชื้อผิวหนังในตำแหน่งที่ลึกจะเกิดฝีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ เด็กจะมีไข้และมีอาการบวมแดง ต่อมากลายเป็นหนอง ต้องผ่าตัดเพื่อระบายหนองออก ผู้ป่วยเป็นโรคแผลพุพองจากการติดเชื้อสเตรปโตคอคคัส บางรายมีภาวะไตอักเสบเฉียบพลัน อาการและอาการแสดง หนึ่ง กลุ่มอาการโรคคล้ายคาวาซากิ อาการทางระบบทางเดินอาหาร การตรวจวินิจฉัย หนึ่ง ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เด็กที่อยู่ในข่ายสงสัย เอ็ม ไอ เอส ซี เช่น การตรวจภาพรังสีปอด ตรวจภาพรังสีช่องท้อง การตรวจระบบประสาท และตรวจน้ำไขสันหลัง ผู้ป่วย เอ็ม ไอ เอส ซี การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเด็ก อาการ หนึ่ง กลุ่มอาการคล้ายโรคคาวาซากิ สอง อาการระบบทางเดินอาหาร สาม อาการคล้าย Toxic Shock Syndrome สี่ ไทโรบอลิโมซิส ห้า ไตวายเฉียบพลัน หก หายใจหอบจากหัวใจล้มเหลว เจ็ด อาการระบบทางเดินหายใจ การตรวจผู้วินิจฉัย เอ็ม ไอ เอส ซี หนึ่ง ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สอง เด็กที่อยู่ในข่ายสงสัย เอ็ม ไอ เอส ซี เช่น การตรวจภาพรังสีปอด ตรวจภาพรังสีช่องท้อง การตรวจระบบประสาท การตรวจน้ำไขสันหลัง สาม ผู้ป่วย เอ็ม ไอ เอส ซี ขอบคุณค่ะ